สวัสดีครับผมพานบดน้ำบึงสำราญนะครับวันนี้ก็จะมารีวิววิธีการใช้น้ำมัน JUBU กับเหยื่อ jig นะครับผม spool กระดี่นะครับผมใช้ไง นี่นะครับอันนี้คือสำลีผมซึ่งหยดน้ำมัน JUBU ไว้แล้วในสำลีตัวนี้เพื่อให้ใช้ง่ายต่อเอ่อเพื่อให้ใช้ง่ายขึ้นนะครับผมวิธีการใช้ ประมาณนี้ครับ อันนี้เหยื่อจิกมีเบ็ดสามทาง เพียงแค่ท่านจุ่มลงไปแค่นี้ แล้วก็กดๆนะครับ กดๆนะครับ แค่นี้ก็น้ำมันก็ได้เคลือบแล้วมีสำลีติดขึ้นมาไม่เป็นไรตัวนี้ก็จะช่วย ให้มันมีกลิ่นมากขึ้น ดึงออกนิดหน่อย นะครับ นี่เรียบร้อยแล้วหนึ่งวันนะครับผมกว่าจะหมดฤทธิ์ สปูนเหมือนกันนะครับผมเบ็ดสามทาง จิ้มเข้าไปเลยครับ แค่นี้ง่ายๆน้ำมันเคลือบแล้ว ท่านจะเอาลูกหมุนเพิ่มอีกก็ได้ นะครับ ปล่อยทิ้งไว้ กระดี่เหมือนกัน แต่ผมจะใช้ครีมนะครับผม นะครับ ท่านจุ่มเข้าไป เนี่ยครับ อยากให้ตัวกระดี่มีก็ท่านก็จุ่มเพิ่มได้ ตัวนี้จะ ตัวน้ำมัน JUBU เราก็จะมีกลิ่นช่วยกระตุ้นลดระแวงของปลาให้มีกลิ่นเรียกความสนใจได้เพิ่มมากขึ้น ส่วนอันนี้ เป็นเบ็ดจิกนะครับกับปลายางเราก็ใช้ได้เหมือนกัน จุ่มเหมือนเดิมครับผม ง่ายๆใช้วิธีง่ายๆในการทำ ปลายางท่านยังไม่ได้จุ่มใช่ไหมครับแตะๆก็ได้ครับผมทา ทาบริเวณปลายางนะครับผม นะครับตัวเบ็ด แค่นี้น้ำมันก็จะทำงานเรียบร้อย นี่ก็เหมือนกันเบ็ดหัวจิกนะครับ เป็นเบ็ดหัวจิก ท่านทา ถ้าให้ดีท่านไม่อยากมือเลอะก็หาคัตเติ้ลบัดไม้แคะหูครับผม จุ่มลงไป แค่นี้เป็นที่เรียบร้อยท่านก็สามารถประกอบเบ็ด ตกปลาได้เลยทันทีนะครับผม ส่วน อันนี้ปลายางแซดแมนผมได้ทำการแช่ไว้เรียบร้อยแล้วหนึ่งเดือน ทดลองกันเดี๋ยววันนี้ผมก็จะมาทดสอบกัน ซึ่งท่านรู้ว่าปลายางแซดแมนนะครับผมเป็นไง นี่ครับเหมือนเดิม ยืดไม่มีละลายเหยื่อไม่มีแข็งนะครับผม แต่ ปลายางตัวนี้จริงๆมันเป็นสีขาวตอนนี้มันเปลี่ยนสี กลายเป็นสีส้มเพราะว่าอะไรไหมครับ น้ำมัน JUBU ของเราเนี่ย ซึมเข้าไปถึงในเนื้อยางเรียบร้อยแล้วกลิ่นติดคงนานมากขึ้นนะครับผม เนี่ยครับ ไม่เป็นอะไรนะครับผมน้ำมันเดือนหนึ่งนะครับผมนี่ ยืดได้เหมือนเดิม กลิ่น เหมือนเดิมกลิ่นตัวนี้ก็จะเหมือนอ่าฮานามิคล้ายๆฮานามินะครับผมกลิ่น จะเรียกกระตุ้นปลา ผมว่าแทบจะทุกประเภทก็ได้เลยนะครับผม ก็เดี๋ยวคอยติดตามผลงานกันนะครับ ขอบคุณครับผม